You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different and you must be kidding Think you're gonna hit it but you just don't get it It's impossible, it's not probable You're responsible. too many obstacles You gotta stop it <coughs>

เฮ้ยเดียไเฮียวปืนไมเว้ยสั่นถมเว้ยเดียไอีกรเทยไม่ตอบวะเดีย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 เดีเดียยเดียเดเดียเดียเอ้ยดียโอ้ยเดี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 เดียเดียเดีนเยเยเดียเดีเยเเดีีเดเเดเียเยเยเดียเดียดยเดีเดียดเอเด

ท่านี้นะพี่เขาหัวร้อนอะบุ๊คแลพี่พี่พี่หัวร้อนผมได้ปันกอล์พี่พี่หัวร้อนแล้วพี่พี่หัวร้อนป่ะพี่พี่หัวร้อนป่ะเพี่หรอยะเธอไม่เป็นไรต่อผมเลยทำไมกันนี่ทำไมเนาะกันร้องน้องยาเออเออเออย่าเป็นคนอ้อ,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 อมอามาเลยะย่า

้องรอถมสั่นแล้วสินะมันเป็นทางเดียวที่ทำให้ข้ารอดได้เห็นแล้วเห็นแล้วดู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 อยู่ยนเนโอ้ยรู้แม่งเป็นอยู่อะแต่ตอนนี้มันอยู่บนหัวกูาจะไปยังไงดีโอ้ยทางฮันนี่ชอบเล่งเครื่อง ดนเกมแม่งอ้เหี้ยบาวอีโกมยองบอกแล้วคลิปนี้เูทำมาเพื่อปันทุกมึงต้องปันให้สุดลงปั่นให้สุด้ไต้องการพุกคนแพ้ดียรเดียเดรียล้ลใลวล้ลมาสี่ตัวมาี่ตัวเดียเมใช้นี่ช้นี่ช้นีี่ตัวเียี่ตัวเดียยตัวเดียยสตัวเดีตัวสี่ตัวสี่ตัว ขี้ตัวกูบอกขี่ตัวกูบอกขี่ตัวโอ้ยเฮียไม่มาเลยเฮ้ยดีขี่ตัวอะไรวะเฮียกูยิงดาวเลยด้วยเฮียยิงดียิงดีตรงไอ้หวนนั่นอะเฮียเฮียช่วยหน่อยยิงดีตรงไอ้วอนนี่ห่ะอุตไปแล้วหลังบ้านแล้วยิง้ก้อนถูกตายเฮียยิงไม่ได้หรอกเฮียยิงดียิงดีนี่เนี่ยข้างหน้ำเลยบ้านเขียวหน้ากูเนี่ย เดี๋ยวไม่นองโลมึงงูทำไมเดี๋ยวล่ะโควิดโควิดเออแนะนำ่ะเออสวยนั่นแหละตายถ่าย้วสวยโอ้ทำไมเนาะเด้ยเดี๋ยวดูเพื่อนดาวเพื่อนดาวเดี๋ยลสวยเดี๋ยวเพื่อนดาวเอยเดียเพื่อนเพื่อนเราเล่นไม่เก่งว่ะเออสวยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ไม่มาชาร์จกูเดีย ไอดียอะไรวะเดี๋ยวสวยเดี๋ยวมากันชุบดันอยูไอเดียตายแย่ไม่ใครพูดคนเลยทำไมเนี่ยคลิปนี้ชิ้นเรื่องแน่นอนกได้ดยับเลยอย่าไปดิ้ไล่อะไรเดียวเดี๋ยวเออพี่เดียวครับไม่พี่เดียะงับเลยพี่เดียวพี่เดียวครับ เดี๋ยวเดี๋ยเ <c oughs> พื่อนน้นไ,ไหมเพื่อนทำไมเพื่อนต้องเงียบกับเราด้วยอะ่ะนี่เพื่อนเกลียดเราหอเพื่อนเราก็อารมณ์ร้อนบางครั้งนะเพื่อนอย่างจริงๆเราเราเป็นคนดีเพื่อนแล้วก็ f ล e l i n g ตามคลิปน,นะเพื่อนนะแตกหนึ่งเพื่อนเพื่อนบอกบอกบอกกด้วยยังไงเพื่อน เพื Ooh, oh, ่อนเพื่อนตัวเดียวเพื่อนเออสวยเพื่อนอะไรเลโอ้เพื่อนทำไมเพื่อนมา้ามจังเลยนะเพื่อนไม่ได้นะเพื่อนอือนเาสนยวนะเพื่อนเพื่อนเดี๋ยดีอะจะเดียวยิงไว้แค่นี้เดียวย่าเพื่อนย่เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนไม่พูดเลยปุ๊เดียวปุดบยังก็ได้ บังกันไดเพื่อนคุณบังกันไดเพื่อนบังกันไดเพื่อนคุณบังกันไดเพื่อนโอ้โหโควิดไปคนแรกแล้วเรียบร้อยเรียเพื่อนมาโตเราแั้งแันนะเพื่อน มันบุกว่ะเพื่อนไหนดิเพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อนคิดถูกแล้วเพื่อนเพื่อนคิดถูกแล้วิใช่โอ้เล็กขินเล็กจังนี่จะกลันมาตันเอ้ยเเฮ้ยไปย่องดียี่ไปย่องยี่ไปย่องเออแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลยโอ้แพ้แล้วเย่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 เดี๋ยวเย่เย่เดี๋ยวตายเย่เย่เยย